ผมงงมากทำไมตอนนั้นคือคุณผมเห็นคุณทำ YouTube ตั้งแต่ประมาณเกือบ10
อืม
ปีแล้วป่ะคือตอนนั้นคุณ อันแรกคลิปแรกคุณมอะไรนะ
ม.3ครับ
ม.3 แต่ม.3 ตอนนั้นคุณใช้ภาษาอังกฤษในการเล่าเรื่องของคลิป YouTube คุณเลยทำไมต้องเป็นภาษาอังกฤษอ่ะ
ก็ ตอบให้ดูฉลาดแล้วกันนะก็คิดมาแล้วว่าแบบถ้าเกิดเราพูดภาษาเนี้ยทุกคนเข้าใจ
อ๋อ
แบบว่าคนดูทั้งโลกอะเข้าใจส่วนใหญ่กันแล้วกันอะเข้าใจอะไรเงี้ยฮะก็เลยใช้ภาษาที่มันกลางที่สุดสื่อสารไป
อ๋อ อ๋อเพราะว่าในยุค10 ปีที่แล้วคือ youtuber ไทยไม่ค่อยมีด้วยเราก็เลยรู้สึกว่าตลาดไทยเนี่ยอาจจะไม่โตเราก็เลยมองว่าถ้าเกิดสมมติใช้ภาษาอังกฤษเราจะได้ตลาดที่มันกว้างขึ้น
ใช่ครับอย่างน้อยก็คนไทยเขาก็ฟังไม่รู้เรื่องเขาก็ยังดูได้อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิด
อ่า
ถ้าให้ทุกคนเข้าใจจริงๆอ่ะก็ต้องภาษานี้แหละ
อ๋อ
ก็เลยเราก็ไปภาษานี้กันตอน cover เพลงก็เลยต้องเลือกเพลงภาษาอังกฤษ
อ๋อ
แต่ว่าไม่ใช่แค่นั้นนะจริงๆเหตุผลมันมีลึกซึ้งกว่านั้นก็แค่ชอบเพลงภาษาอังกฤษ
ว่ามา คุณชอบเพลงภาษาอังกฤษคุณพูดภาษาไทยแล้วค่อยร้องเพลงภาษาอังกฤษก็ได้
พูดยังซับซ้อนเลยเมื่อกี้
ไม่หมายถึงว่าเออว่ะเออจริงว่ะเออว่ะพอพูดแล้วไม่ก็เข้าใจยากว่ะเออ
เมื่อกี้พูดยังซับซ้อนเลย
เอาไม่ความหมายผมคือ introduce พูดภาษาไทยทั่วไปแต่พอจะร้องเพลงก็คือร้องเพลงภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ อ ก็มีครับช่วงหลังมีช่วงหลังมีช่วงหลังมี
อ๋ออ่ะแล้วคุณเก่งภาษาอังกฤษได้ยังไงฮะ
ก็อันนี้ต้องขอบคุณคุณแม่นะครับที่น่าจะดูอยู่นะฮะก็ขอบคุณคุณแม่ที่
อืม
ส่งไปเรียนเป็นแบบคลาส speaking ตั้งแต่เด็กครับผมแล้วก็
อืม
นั่นคือต้นเหตุเลยครับที่ทำให้ทำได้
จริงเหรอ
แต่ว่ามันเรียนใช้เวลานานมากนะฮะ
คุณไม่ได้เป็นลูกครึ่งเลยเหรอ
ไม่เลยครับผมไทยเลยฮะแม่คนสงขลา
ผมสาบานตอนที่ผมดูคลิปของ BillBilly01 ตอนที่ผมเห็นคุณในสไลด์อะแหละผมไม่เชื่อว่าคุณเป็นคนไทยผมเข้าใจว่า หนึ่งนะ สิงคโปร์
อ๋
ต้องสิงคโปร์แน่ๆทรงนี้มาสิงคโปร์แน่ๆ
อ อินโดวะอินโดวะ
อินแล้วก็มาอินโดใช่ใช่ใช่แล้วก็ฟิลิปปินส์
อินโดนี่โดนเยอะ อ่า
ผมว่าเนี่ยสามประเทศเนี่ยไม่แคล้วคลาดคุณต้องมีเชื้อตรงนั้นมั่งไม่มีเลยเหรอ
<laughs> ไม่มีครับไม่มีครับแต่ใต้มันก็ใกล้ๆปะสงขลา
ผิดกัน มันใกล้มาเลไงมันไม่ได้มันก็ต้องข้ามแม่น้ำไปมันก็ไม่น่าใช่เอาเป็นว่าทุกคนที่ดูอยู่นะฮะผิดหมดนะฮะที่คุณเข้าใจว่าบิลลี่เป็นคนต่างชาติไม่ใช่นะฮะแล้วทำไมถึงชื่อบิลลี่อ่ะด้วยชื่อคุณบิลลี่ด้วยไงมันเลยดูแบบไม่น่าใช่คนไทย
<laughs> อ่า อันนี้มีที่มาที่ไปครับ
ยังไงฮะ
จริงๆผมณัฐดนัยนะฮะชื่อจริงแล้วก็ชื่อเล่นที่แม่ตั้งให้ชื่อนัทครับผม
นั่นไงว่าละ
แต่ว่าพอม.1เนี่ย
รับ ครับ
พอมันเข้าโยธินนะครับ
ครับ
แล้วในห้องผมนั่งท้ายโชคดีเลยได้โอกาสนี้ นัดละหนึ่งคนนัดละสองคนคนเป็นคนที่สามไม่ได้แล้ว ก็เลยเปลี่ยนตรงนั้นเลย
ก็เลยเป็นบิลลี่
ครับผม
และคำว่าบิลลี่มาจากไหน
ผมมีเลือกไปสองชื่อ
คือ
บิลลี่
กับ
คาย
บิลลี่ดีกว่า บิลลี่ดีกว่า
<laughs> ทุกคนแม่งพูดอย่างนี้หมดเลย
ถ้าชื่อคายไม่น่าจบม.6 ด้วยดี <laughs> น่าจะมีโดนวินมอเตอร์ไซค์ตี
ว่าแต่ KYLE มันแบบสะกดเท่มากเลยนะ
มันดูเท่นะมันดูเท่นะมันดูเท่นะเหมือน
แต่เข้าใจว่าถ้าเกิดอยู่ในประเทศเนี้ย โดนล้อยันลูกของลูกบวชอ่ะ
เหมือนเพื่อนอันนี้แชร์ให้ฟังเหมือนรุ่นพี่ผมคนหนึ่งชื่อชอน
ฮะ
อ่ะชอนดูเท่ป่ะ
อืม
มันแบบจริงๆมันคือต้องมาเขาจะ SEAN ไม่ใช่จริงๆอ่ะพี่ชายอ่ะแม่งชื่อกระถาง มันเลยชื่อกระชอน
อ๋อ
แต่เวลามันแนะนำให้ใครรู้จักเนี่ยมันก็บอกมันชื่อชอนแบบ SEAN แบบ my name is Sean แบบชอนอ่ะแต่ก็มันก็เลยดูหน้าหมันไส้ไปหน่อยแต่บิลลี่ผมรู้แล้วดีแล้วบิลลี่ดีกว่าใครเยอะเอาจริงๆบิลลี่ดีกว่าใครเยอะอ่ะโอเคก็เลยรู้ที่มานะฮะว่าทำไมถึงเก่งภาษาอังกฤษก็คือไปเรียนคลาส
อ่า <laughs>
speaking มาตอนเด็ก
ใช่ครับผมใช่
ซึ่งมันยากมากใช่ไหมเอาจริงๆแล้วการเรียน speaking นี่ผมรู้สึกมันไม่ใช่เรื่องที่แบบจู่ๆใครจะมาทำก็ได้
ใช่ครับและยิ่งผมว่า nature คนไทยมันจะเขินๆในการเรียนหรือการพูดออกมาแต่จริงๆนั่นคือมันจะ
อืม
เป็นด่านสำคัญมากเลยเพราะว่า ภาษามันเรียนจากการพูดและฟังก่อนเลยฟังก่อนแล้วพูดอันเนี้ยครับมันเป็นแบบมันเป็น
อืม อืม
basic อะไม่มีใครเกิดมาแล้วเขียนก่อนแล้วค่อยพูดทีหลัง
อืม อืมแต่คุณเป็นคนพูดภาษาอังกฤษที่พูดภาษาอังกฤษชัดพูดภาษาอังกฤษเหมือน native speaker แต่คุณพูดภาษาไทยชัดด้วย แปลกมากนะเพราะผมส่วนใหญ่เวลา
อืม
ผมเจอแบบบางคนที่แบบพูดภาษาอังกฤษชัด ขออันนี้หยาบนิดนึงนะฮะอาจจะมีความกระแดะเบาๆที่จะพูดภาษาไทยไม่ค่อยชัดแบบ
อ๋อ อ๋อ
ผมรู้สึกว่าผมอยาก sip sip water
อ่า
คุณเข้าใจผมไหมแบบในกินแบบ
อ่ามีการพูดผสมใช่ไหมฮะแบบว่าพูดไปแล้วก็แบบว่าเออมีศัพท์ทับศัพท์ไปบ้างอะไรเงี้ย
เป็นการพูดผสมกัน แต่คุณไม่มีเลยอ่ะแบบเป็นคนไม่ใช้คำภาษาอังกฤษทับภาษาไทยเลย
อ่า
ถือว่าสุดยอดมากๆนะฮะถือว่าได้ทั้งสองอันอยากเป็น native ทั้งสองอันอย่าง 100%
จริงๆไอ้ไทยเนี่ยที่กลับมาได้จริงๆก็เพิ่งทำได้ประมาณช่วงปี3เหมือนกันฮะตอนแต่ก่อนก็คือแบบว่า
ทำไมอ่ะ
ต้องผสมต้องใช้คำอังกฤษมาช่วยอธิบายเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะว่ารู้สึกว่าคำไทยไม่พอแต่ว่าพอเรียนฟิล์มแล้วกลายเป็นเรียนฟิล์มได้เรื่องนี้เฉยเลยคืออาจารย์ทำให้ฝึกเรื่องนี้ฮะแล้วก็กลับมาเขียนภาษาไทยได้เต็ม
อ๋อ อ๋อเพราะการเรียนฟิล์มคือการทำงานเกี่ยวกับ production งาน production มันต้องสั่งให้รู้เรื่อง
ใช่แบบ เวลาต้องวิจารณ์หนังหรือต้องเขียนรายงานส่งเนี่ยฮะแล้วต้องมันต้องแบบเรียนฟิล์มนะมัน art อะมันก็แบบต้องแบบเขียนแบบว่าอัตลักษณ์เอยคำพวกเนี้ยมันก็จะแบบต้องกลับมาใช้อะไรเงี้ยครับ
ต้องใช้อ๋อการที่คุณเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยคืออย่างที่คุณบอกlanguage
ครับ
barrier ใช่ไหมใช้คำว่า language barrier ใช่ไหมคือ barrier ด่านแรกในการที่ทำออกไปคือการที่ใช้ความกล้าความกล้าแม่งคือด่านของทุกอย่าง
จริงครับจริงครับจริง
ถูกไหม ผมว่าจริงๆมันไม่ได้แค่เป็นแค่เรื่องของการพูดด้วยนะมันเป็นเรื่องของการแสดงออกทุกอย่างผมว่าจริงๆการที่คุณไปเรียนภาษาอังกฤษมา มันมีผมว่ามันอาจจะมีผลบางอย่างที่ทำให้คุณกล้าที่จะทำอะไรบางอย่างเพื่อ express ตัวเองใน YouTube ถูกปะ
ก็ถูกนะครับผมว่า เหมือนหนังเรื่อง Arrival เลยเวลามันเรียนภาษาใหม่อ่ะมันจะ unlock มันแบบเหมือนสมองมันจะ rewire มาแล้วสองภาษาสมองมันจะแบบว่าเหมือนแบบมันจะ unlock หรืออะไรที่แบบว่าไม่เคย
unlock แปลว่าปลดล็อกนะฮะปลดล็อกโอเคเดี๋ยวผมจะแปลให้เลยผมจะแปลให้เลยอ่ะ
ใช่ <laughs> นั่นแหละครับแล้วมันก็จะทำให้แบบเช่นแบบวัฒนธรรมอะไรเงี้ยมันก็จะเข้ามาทุกๆอย่างมันก็จะเข้ามาการใช้ชีวิตของคนชาตินั้นมันจะมากับภาษาแล้วมันก็จะเข้ามาครับแล้วเราก็จะเหมือน
วัฒนธรรม
เปิดประตูอะคำใหม่
อ่าเปิดประตู
แล้วก็ ที่มันก็จะไม่ปิดอีกเลยอะไรผมว่านะฮะ
อ๋อก็นั่นแหละ
ว่าเรียนภาษาฮะ
มันก็เหมือนภาษาที่ช่วยเปิดประตูเรื่อง culture เรื่องวัฒนธรรมของตรงนั้นด้วย และวัฒนธรรมของชาวอเมริกันหรือใช่ไหมคุณเรียนเป็น
ใช่ครับ
British หรืออเมริกัน
ผมเป็นอเมริกันครับ
เป็นอเมริกันชาวอเมริกันเนี่ยจะมีเขาเรียกเขาถูกสอนอยู่แล้วเพื่อให้เออใช่เป็น culture คือทุกคนจะสามารถ
เป็นอเมริกัน อืมใช่
express ตัวเองได้จะไม่ค่อยขี้อายเท่าไหร่อะไรประมาณนั้น
ใช่ครับ ฝาก subscribe ช่องนี้นะครับผม Coolkids Thailand นะครับ และเจอกับรายการ Meet Cool Kids ได้ทุกอาทิตย์เว้นอาทิตย์นะครับ2ทุ่มถึง4ทุ่มครับผม